สวัสดีค่ะ Thina pa Chew วันนี้จะพามาใช้สิทธิ์คนละครึ่งกับรถพุ่มพวงที่มาหน้าบ้านเลยค่ะ แต่ว่ามีปัญหานิดหน่อยค่ะ มาชมกันเลยนะคะ ซื้อของเสร็จเรียบร้อย เราก็มาเริ่มใช้ตังกันเลยค่ะ เปิดแอปเป๋าตังและสแกน คิว อาร์ Code ที่พ่อค้าให้มานะคะ วันนี้เกิดปัญหา Wi-Fi ช้าไปนิดนึงค่ะ เลยใช้เวลาโหลดนานมาก โหลดนานไปหน่อยค่ะ ขึ้นข้อความไม่พบสัญญาณอินเทอร์เน็ต กรุณาตรวจสอบการเชื่อมสัญญาณอินเทอร์เน็ตอีกครั้ง ถึงตอนนี้เราก็ทำการสแกน คิว อาร์ อีกครั้งหนึ่ง ข้อความที่ขึ้นมาใหม่คือ คิว อาร์ ถูกใช้ไปแล้วหรือหมดอายุ กรุณาให้พ่อค้าทำการสร้าง คิว อาร์ ใหม่อีกครั้ง ส่วนทางเราก็ต้องเข้าแอปเป๋าตังใหม่อีกหนึ่งรอบ สแกน คิว อาร์ ที่พ่อค้าให้อีกหนึ่งครั้ง กดรหัสผ่าน กดจ่ายตังค์ เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ สรุปเน็ตช้าไม่มีอุปสรรคในการจ่ายตังค์เลยค่ะ